สวัสดีครับทุกคนผมมีนนะครับในช่อง MINI Vocal Story นะครับก็อยู่กับในช่วงของเซลล์ขายรถกันอีกเช่นเคยนะฮะไม่พ้นจริงๆว่ะก็ต่อๆกันเลยนะครับจากคลิปที่แล้วเนาะก็อย่างในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้พูดไปนะขอย้อนความแป๊บในเรื่องของที่เกี่ยวกับส่วนลดเงินดาวใช่ไหมครับก็คือการซับดาวนั่นเองเนาะว่าซับดาวเนี่ยคืออะไรคำว่าซับดาวเนี่ยมันมันทำงานยังไงนะครับผมแล้วมันหน้าตาเป็นยังไงเหรอไอ้ซับดาวเนี่ยนี่คือส่วนลดเงินดาวใช่ไหมอย่างที่ผมได้อธิบายในคลิปนั้นนะครับอย่างแล้วอย่างในคลิปเนี้ยที่ผมจะอธิบายนะครับมันก็คือส่วนลดเหมือนกันแต่ไม่ได้ลดในเงินดาวนั่นก็คือส่วนลดราคารถนั่นเองนะครับส่วนลดราคารถคืออะไรนะครับผมมันก็คือเงินสนับสนุนการขายอีกแล้วนะครับก็ผมเรียกว่า margin แล้วกันมันเรียกง่ายเนาะเงิน margin นะครับผมก็คือเงินเนี่ยเราเอามาลดในส่วนของราคารถไปเลยงงไหมคือปกติครับอย่างคำว่าซับดาวใช่ไหมเราจะเอาเงินก้อนนี้นะครับผมไปโปะในส่วนของเงินดาวสมมติว่าคุณมีเงินออกรถน้อยอ่ะคุณแบบมีเงินไม่กี่หมื่นอ่ะใช่ป่ะแต่คุณอยากมีรถถูกไหมเราก็เอาเงินก้อนนี้นะครับผมเป็นเงินเหมือนเป็นเงินได้ให้ลูกค้าให้ลูกค้ามีเงินก้อนนี้เพื่อออกรถคันนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าการลดในส่วนลดของราคารถเนี่ยครับมันจะแตกต่างกับส่วนลดเงินดาวค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะก็คือเราจะนำ margin ก้อนนี้ครับผมมันเหมาะสมเออผมเพิ่งบอกมันเหมาะสมกับอะไรครับผมในส่วนลดราคารถเนาะเหมาะสมกับลูกค้าที่มีเงินดาวอยู่แล้วครับคือมีเงินดาวประมาณนึงแล้วครับก็คือแต่ว่าอยากให้แบบราคารถมันถูกลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ยอดจัดมันต่ำลงใช่ไหมครับเราก็สามารถนำ margin ตรงนี้ครับผมมาลดในส่วนของราคารถได้เลยนะแต่คุณต้องมีเงินดาวนะเพราะว่าคุณต้องดาวเต็มเองนะครับเพราะว่าไม่มีส่วนลดเงินดาวนะคุณจะต้องดาวเต็มเองนะครับก็เอาเงินก้อนนี้สมมติลดราคาหนึ่งล้านบาทแล้วก่อนเนาะเอาไปลดราคาหนึ่งล้านบาทดีกว่ากลมๆง่ายๆลดราคาหนึ่งล้านบาททุย ล้านกระดกลิ้นนะลดราคาหนึ่งล้านบาทนะครับคุณก็เอาเงินก้อนนี้สมมติมีส่วนลดราคารถอยู่ที่ สามหมื่น บาทใช่ไหมมันฟังดูน้อยแต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะครับสมมุติว่าหนึ่งล้านบาทใช่ไหมคุณเอาเงินส่วนลด สามหมื่น บาทเนี่ยนะครับไปเป็นส่วนลดในของราคารถหนึ่งล้านก็คือเหลือประมาณ เก้าแสน เก้าแสนเจ็ด ใช่ไหมครับผมก็เหลือ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมซึ่ง เก้าแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยเราก็เอามาลบกับในส่วนของเงินดาวน์ทีนึงแล้วมันดียังไงเหรอครับก็ราคารถมันต่ำลงถูกไหมสมมุติว่าล้านหนึ่งครับผมดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันก็คือ สองแสนห้าหมื่น ถูกปะคุณคุณเข้าใจไหมสมมติหนึ่งล้านบาทนะครับคุณซื้อรถราคาหนึ่งล้านคุณดาวที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองแสนห้าหมื่น ถูกไหมแต่ถ้าคุณนำไปลดในราคารถนะครับผมมันก็อาจจะไม่ต้องจ่าย สองแสนห้าหมื่น ไงเพราะว่าราคารถอะจากล้านหนึ่งอะมันอาจจะเหลือ เก้าแสนเจ็ดหมื่น หรือส่วนลดราคารถ ห้าหมื่น ไปเลยก็ได้อะอาจจะเหลือ เก้าแสนห้าหมื่น ปกติคุณต้องจ่ายเงินดาว สองแสนห้าหมื่น ถูกไหมครับ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คุณไม่ต้องจ่าย สองแสนห้าหมื่น แล้วเพราะว่ามันถูกลงครับผมยอดจัดมันก็ถูกลงไปด้วยใช่ไหมเพราะว่าราคารถมันต่ำลงใช่ไหมครับแต่ว่าดอกเบี้ยมันเท่าเดิมถูกป่ะคุณก็จ่ายเงินดาวน์น้อยลงนะครับแล้วก็ค่างวดคุณก็ถูกลงแล้วข้อดีของการลดในราคารถนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่ใช่เงินได้มันไม่เหมือนการซับดาวน์นะครับมันต่างกัน มันต่างกันเพราะว่าอะไรมันไม่ต้องเสีย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าอย่างในซับดาวน์ที่ผมบอกคุณจำได้ไหมมันจะเสีย แวต อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับนอกจากที่คุณจะได้เงินมาซับดาวน์แล้วอ่ะคุณจะต้องเอาเงินก้อนหนึ่งอ่ะเพื่อไปจ่าย แวต ฟรีให้ลูกค้าด้วยแต่ว่าถ้าลูกค้าจะจ่าย แวต ก็เองก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการลดในราคารถเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นเงินได้เนาะลูกค้าไม่ได้เป็นเงินก้อนเพื่อมาลดเป็นเหมือนเป็นเงินได้ของลูกค้าครับมันเป็นการลดในราคารถของมันเลยให้แบบราคารถมันต่ำลงคือไปเอาเงินก้อนนี้ของของ margin นะครับไปปิดในราคารถเลยซึ่งไม่ต้องเสีย แวต นะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคืออาจจะได้ลดเต็มๆไปเลยไม่ต้องจ่าย แวต สมมติ ห้าหมื่น มันก็ สามพันห้าร้อย ใช่ป่ะคุณก็อาจจะได้แบบเต็มๆ ห้าหมื่น ไปเลยไม่ต้องหามาหัก สามพันห้าร้อย เพื่อเป็นแบบเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออก็เข้าใจแล้ว <laughs> นั่นแหละครับมันก็เป็นข้อดีของการส่วนลดในราคารถนะครับเหมาะกับอะไรอย่างที่ผมได้พูดไปเนาะเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงส่วนลดในราคารถนะครับเหมาะกับคนที่เออมีเงินดาวน์นะครับผมดาวน์ค่อนข้างสูงเลยก็จะดีเนาะมีเงินดาวน์ประมาณนึงนะครับแล้วก็เออไม่ได้อยากได้ของแถมอะไรมากเนาะอยากได้แบบว่าให้เออค่างวดถูกลงแล้วก็อยากดาวน์ลงอยากดาวน์ถูกลงกว่านี้นิดนึงใช่ไหมแบบดอกเบี้ยประมาณนี้นั่นแหละแต่ว่าอยากดาวน์ถูกกว่านี้ได้ไหมก็เอาเงินก้อนนี้นะครับไปปิดในราคารถเลยเนาะให้ราคารถมันต่ำลงคุณก็จะจ่ายเงินดาวน์น้อยลงแล้วก็ยอดจัดกับค่างวดก็จะถูกลงนั่นเองครับแล้วก็ไม่ต้องเสีย แวต ด้วยนั่นเองนะมันก็ดีเสียต่างกันนะครับระหว่างซับดาวน์กับการลดในราคารถเนาะมันก็แตกต่างกันครับอยู่ที่กรณีแล้วก็กำลังซื้อของลูกค้านั่นเองครับผมก็ยังไงนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูได้นะครับหรือว่าใครที่กำลังจะออกรถก็สามารถดูได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นเซลล์เสมอก็ได้นะครับแล้วถ้าใครชอบนะครับคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็อยากติดตามผลงานของผมนะครับนอกจากคอนเทนต์เกี่ยวกับเซลล์ขายรถแล้วเนี่ยก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะครับที่ผมจะมาลงในนี้นะก็ติดตามผลงานก็ได้นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ <laughs> เออนั่นแหละก็ติดตามไปด้วยนะครับเพื่อ subscribe ผมดูซิผมจะถึง หนึ่งพัน subscribe ไหมอ่ะกูจะดูดิอ่ะตอนนี้ก็สองร้อยแล้วเฮ้ยมาไกลแล้วนะจาก ไม่ไม่มีใครดูเลย <laughs> แรกๆก็มาได้ขนาดนี้นะครับก็ผมขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณที่ได้ชมอยู่นะครับก็ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายไปแล้วครับผมสวัสดีครับ